อันนี้คือดูดข้อมูลไปหรือว่าทำอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ตรวจข้อมูลอะไรคะ
อันนี้คือต้องอัปเดตอะไรทำไมโทรศัพท์กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
อัปเดตข้อมูลของผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญค่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นให้คุณพี่ใส่ข้อมูลของตัวเองค่ะตรงนี้ข้อมูลของคุณอภัยแล้วก็ตรวจสอบค่ะแล้วมันก็จะขึ้นมาอัปเดตข้อมูลเสร็จสิ้นค่ะแค่นี้เลย
อันนี้หลอกลวงไหมเอ่ย
อ๋อตรงนี้คุณพี่สามารถตรวจสอบจากสำนักงานใหญ่
วันนี้วันอาทิตย์ทำงานด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะตรงนี้ฝ่ายระบบค่ะตรงนี้ค่ะปิดบ่ายสามค่ะคุณพี่เพราะว่าเข้ามาเคลียร์ระบบอะค่ะ
ไม่น่าเชื่อถือเลยอ่ะ
อันนี้คุณพี่ติดขัดปัญหาด้านใดสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะจะได้อธิบายให้ทราบเนาะ
เหมือนหลอกลวงเลยอ่ะ
กี้โทรไปหากรมบัญชีกลางแล้วไม่รับ
หมายถึงว่าอะไรอะคะ
ก็เหมือนกับว่ามาหลอกไง
เจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้คุณพี่ค่ะเอ่อแจ้งข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยนะเพราะว่าตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่มีข้อมูลคุณพี่อยู่แล้วนะตรงนี้ทางเราค่ะมาช่วยเหลือคุณพี่ในการอัปเดตข้อมูลนะคุณพี่
เอาเลย
แล้วทำไมถึงกดออกกดอะไรไม่ได้
แล้วทำไมโทรศัพท์มันค้างอะไรขนาดนี้เนี่ย
คือตรงนี้ค่ะคุณพี่มันต้องขึ้นว่าหน้าจออัปเดตข้อมูลเสร็จสิ้นก่อนค่ะคุณพี่ คือถ้าตรงนี้ค่ะคุณพี่ยังอัปเดตไม่เสร็จเนี่ยมือถือคุณพี่อะค่ะมันอาจจะค้างได้นะคุณพี่เพราะข้อมูลมันค้างในระบบอะค่ะคุณพี่
ดูดข้อมูลเหรอ ดูดข้อมูลเหรอ
ดูข้อมูลอะไรคะ
อันนี้เป็นมิจฉาชีพปะเนี่ย
ซึ่งถ้าจะดูดไปทำไมคะคุณพี่
อ้าวแล้วคุณพี่
ถ้าจะดูดไปเพื่ออะไรคะ
แล้วดูดแล้วโทรมาทำไมล่ะคะ
ติดต่อเข้ามาให้คุณพี่ทำการอัปเดตข้อมูลนะคะตรงนี้
มัน service เกินไปเปล่า
คือตรงนี้ทางเราเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการค่ะคุณพี่ในส่วนตรงนี้ในการสอนคุณพี่ที่ทางเราก็ไม่ได้สอนฟรีๆเนาะเพราะทางเราค่ะได้ค่าเบี้ยขยันค่ะคุณพี่เคสละหนึ่งร้อยนะตรงนี้ก็คือทำตามหน้าที่อะค่ะคุณพี่
นี่
ค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินจะพูดอะไรล่ะคะ จะให้พูดอะไรเอ่ย ไม่ต้องโทรมาเบอร์นี้แล้วนะคะ ไม่คุณยายไม่ทำอะไรแล้ว
อ๋อได้ค่ะงั้นงั้นงั้นให้คุณพี่เข้ามาติดต่อที่สำนักงานใหญ่เอง เพราะตรงนี้ทางเรามาให้ความช่วยเหลือคุณพี่แต่คุณพี่ค่ะกลับมาพูดจาไม่ดีกับทางเราเนาะเพราะตรงนี้ทางเราก็เสียเวลากับคุณพี่มามากแล้วเนาะ
ได้ วางเลยค่ะวางเลยค่ะ
อันนี้ใช่กรมบัญชีกลางจริงๆเหรอเนี่ย
วางได้เลยค่ะ วางหรือยังคะ
ไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพ นึกว่าเป็นญาติโทรมาหรือว่าเพื่อนโทร
ครับ อ๋อ
หรือว่าของมาส่งเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เลยรับ พอรับเสร็จแล้วเขาก็บอกเขามาจากกรมบัญชีกลาง
อ๋อ
มาจากกรมบัญชีกลาง
ครับ
เรื่องจ่ายเงินเดือนข้าราชการบำนาญ
ครับ
ค่ะบอกว่าจะได้เงินเพิ่มจากนายก
อืม
หลักฐานเงินเดือนใหม่ เจ็ดหมื่นกว่าบาท ก็คิดว่าใช่ค่ะสถานที่ราชการอ่ะ ไม่คิดว่าเออจะเจอโดนหลอกค่ะยายยังถามอ่ะอยู่ไหนจะไปเองจะไปหาเองเขาบอกไม่ต้องไปหรอกค่ะคุณยาย จะได้รู้เรื่องว่าเออจริงหรือเปล่า ไม่ต้องไปหรอกค่ะ บอกแล้วคุณยายเดินไหววะบอกก็นั่งวีลแชร์ไปเขาบอก มันอยู่ชั้นห้านะคะ ชั้นห้าไม่มีลิฟต์แล้วเขาก็สอนให้ทำกดนั่นกดนี่
ให้ add ไลน์
กดอยู่เรื่อย แต่แต่ยายก็กดผิดอยู่เรื่อยอ่ะ เพราะว่ายายอยู่คนเดียว ไม่มีใครอยู่เลย
อือฮึ
ก็มือเนี่ยจะจะจะกดตัวผิดไง
ครับ
ที่จะกดตัวนี้กลายเป็นตัวนี้ มันก็ข้อมูลก็ลบไป ก็สอนใหม่ สอนให้ขึ้นต้นใหม่ค่ะ
อืม
ก็กดอีกอะยายทำไม่ค่อยเป็น
<coughs>
แล้วก็กดผิดเรื่อย วันหนึ่งจบไปประมาณตอนแรกโทรมาประมาณสามโมงเช้ากว่าๆเนี่ยค่ะแล้วก็บ่ายกว่าๆแล้วเขาก็ละอาแล้วว่าทำไม่เป็นอ่ะ
ครับ
เขาก็ยกเลิกไปเขาก็ไม่เอาแล้วไม่สอนพอรุ่งขึ้นโทรมาใหม่ค่ะ
อ้อ
เผอิญก็คนเดียวอีก ก็สอนใหม่อีกค่ะ
ก็ไม่หมดความพยายามเนาะ
สอน ค่ะสองวันเลย พยายามสอนจนกระทั่งถึงบ่ายเขาเขากลับเข้ามากัน สอนให้ยายทำกดตรงนั้นนี่ก็มือก็พลาดอยู่เรื่อยมันก็ข้อมูลก็ลบอ่ะขึ้นต้นใหม่ก็เปลี่ยนคนสอนอยู่เรื่อยๆค่ะจนกระทั่งคนสุดท้ายอ่ะเขาเขาบอกหัวหน้า
ครับ
หัวหน้าสำนักงานมาสอนเองก็สอนยายยายก็กดถูกคันนี้พอดีเข้ามาก็เลยส่งโทรศัพท์ให้เด็กเขาทำให้ค่ะให้เด็กทำก่อน
คือหนูก็ช่วยยายเขาบอกเขาบอกให้หนูช่วยทำก็ได้ คือเหมือนยายอ่ะเขาไป add ไลน์ไว้แล้ว แล้วก็โหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้หนูก็ไม่หนูก็ไม่รู้ก็ไม่ขัดยายเหมือนกันก็เลยทำแล้วทีนี้เหมือนทำกดเข้าไปในแอปแล้วเขาบอกว่าให้กรอกให้กรอกอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะหนูก็กรอกแต่ว่ายังไม่ได้ไปกรอกถึงเลขเลขประจำตัวแบบประจำตัวอะไร
เออ add ไลน์ก่อน
อืม
อย่างนี้ เดี๋ยวกดตรงนี้นะ กดตรงนี้ให้มันรอถึงประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าแล้วจะให้ให้กรอกเอ่อเลขบัตรประชาชนเลขหลังบัตร คือหนูก็เลยเอะใจก็เลยดูใน Google ว่าเออกรมบัญชีกลางเนี่ยเขามีนโยบายแบบนี้ไหมเขาบอกว่าไม่มีนโยบายที่โทรมาหนูก็เริ่มเอะใจแล้วแล้วทีนี้หนูบอกว่าบอกเขาว่าเดี๋ยวหนูขอเปลี่ยนเน็ตแป๊บนึงนะคะ คือจะปัดหน้าทั้งหมดลงมาว่าขอเปลี่ยนเน็ตก่อนเขาก็บอกว่าอ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนเน็ตก็ได้มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรของเขาก็อ้างคือโทรศัพท์คือทำอะไรไม่ได้เลยปัดลงมาปิดหน้าจอไม่ได้แล้วเหมือนเขาพูดว่าตอนนั้นมันโหลดอยู่ประมาณไม่ยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาพอเขาพูดว่าให้กรอกตรงนี้ปุ๊บมันก็เด้งไปหน้านู้นพอหนูยังไม่กรอกเขาก็เด้งกลับมามันเหมือนพอเขาพูดปุ๊บมันก็เด้งเนี่ยตามที่เขาพูดค่ะแล้วก็ คือทำอะไรไม่ได้หนูก็เลยเหมือนไปบอกแม่ว่าเออไม่ใช่แล้วหนูก็เลยไปหน้าบ้านเอาโทรศัพท์ไปวางไว้เฉยๆให้เขาพูดไปเขาก็เหมือนเขา
อืม ไม่วาง
ใช่ไม่วางเขาก็ตื้อบอกคุณพี่ได้ยินไหมคะคุณพี่ได้ยินไหมคะ
กำลังโหลดแล้ว
ใช่เขาบอกว่ารอให้มันถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกรอกอยู่คือมันเป็นมันเริ่มเป็นข้อมูลส่วนตัวคือเหมือนหนูก็คือยายเขาเป็นข้าราชการอยู่แล้วก็ไม่น่าแบบน่าจะมีข้อมูลอยู่แล้วไม่น่าจะต้อง
อืมอืมใช่ใช่
ก็คือแกะค่ะพยายามแกะ
ครับ
แกะมันออกเลย
เพราะมันกดอะไรไม่ได้ปิดหน้าจออะไรไม่ได้ปิดเครื่องก็ไม่ได้ค่ะคือแกะแบตออกแล้วคือซื้อใหม่เลย
อืม
ต่อไปนี้ถ้ามีเบอร์แปลกๆมาห้ามรับเด็ดขาดกดทิ้งเลยค่ะ
ไม่ได้สั่งของก็แค่นั้น
ถ้าถ้าเราไม่มีจะต้องไปมีรับของมาส่งอะไรเงี้ยไม่ต้องกดรับ